สวัสดีครับผมคนมนาสาธิ Channel ครับวันนี้เรามีให้ดูหนึ่งคันนะครับสำหรับฟอร์ดรถไถใครหลายๆคนที่กำลังมองหานะครับเราจะรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ โอ้เฮลิคอปเตอร์ใครเนาะบินมานู่น มีฮอบินมาพอดีครับผม ก็ หกหกศูนย์ศูนย์คันนี้นะครับเขา จอดขายอยู่ข้างถนน คนเมืองหนาวก็อยากจะรีวิวเลย เดี๋ยวจะให้ถามราคาให้นะครับว่าราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวคนเมืองหนาวจะโทรถามเขาดู ว่าราคายังไง ตัวนี้หกศูนย์ศูนย์ตรงไหมเดี๋ยวจะอ้อมไปดูฝั่งนู้น ว่าเขาตีตาตัวไหนเนาะ สำหรับเครื่องนะครับ แต่ดูแล้วมันเป็นโค้ดทีนะครับตัวนี้เนาะ เขามีแถมผานด้วยนะครับรีวิวแบบรวดเร็วนะครับผมทุกคนเจ้าของเขาไม่อยู่ เราไปเดินโวเวเวรถเขาเดี๋ยวเขาจะ ไล่หมากัดผมอีก นะครับ นี่ ใส่ผานพวงให้ด้วย นะครับ ผานพวงเขามีผานพวงให้ด้วยผานด้านหน้าก็มีนะครับ ราคาก็น่าจะไม่สูงมากนะครับส่วนป้ายเขาติดว่าขายถูกๆเดี๋ยวผมจะโทรไปถามราคาไว้ให้และจะเมมให้และจะเอาใส่เบอร์โทรเขาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจราคานี้ก็โทรลองโทรไปคุยดู นะครับว่าราคานี้ต่อรองได้ไหมยังไงนะครับเนาะทุกคนเนาะฟอร์ดคันนี้ ถ้าดูในจากสายตาผมก็ เขาทำสีใหม่เดี๋ยวดูไปดูตีตาก่อนนะ แต่เครื่องปั๊มก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่ โคดทีนะครับโคดทีนะครับ โคดทีตีตาฟอร์ดนะครับผม ว้าว โอ้ นี่ นี่ ก็ ใครสุขถูกใจนะครับมันเป็นฟอร์ดเพลาเดียวนะทุกคนฟอร์ดเพลาเดียวแต่ว่าถ้า งานไม่ใหญ่มากก็น่าจะเอาไปใช้งานได้อยู่ไปลากไปอะไรได้อยู่เนาะ สำหรับมันตรงงานใครเนาะ ก็ประมาณนี้คนเมืองหนาวเห็นก็อยากจะรีวิวนี่ก็เบอร์เบอร์โทรเขาก็เบอร์โทรนี้ครับผมเบอร์โทรเขาก็มี เขาจอดขายอยู่ข้างถนนเนาะ ว้าว ขายถูกๆครับนี่เบอร์โทรเขา จอดอยู่ข้างถนนก็คนเมืองหนาวก็ขอรีวิวเลย ยังไงก็โทรถามดูนะครับทุกคนอ่ะโทรถามราคาดู มันผ่านไหมเนาะ <laughs> โอเคนะครับผม รถคันนี้มันจอดอยู่ข้างถนนครับทุกคนก็ ถ้ามันตรงกับงานใครหลายๆคนหรือตรงสเปคใครหลายๆคนก็โทรถามดูนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องโทรก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะโทรถามราคาให้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลัว กลัวทางเจ้าของเบอร์เขาไม่รับเผื่อโทรไปมันโทรเยอะเกินอ่ะนะครับถ้าตรงถึงโทรไปนะครับเนาะ โทรสอบถามราคาดู แต่ถามว่าในสายตาคนเมืองหนาวก็ มันก็ยังกิ๊กกิ๊กอยู่สำหรับการ เขา service อะไรเนาะยังโอเคอยู่สายไฮดรอลิกก็ยังดีๆอยู่นะ ครับมันก็ตามสภาพแต่มันก็ น่าจะใช้งานได้ดีอยู่เนาะเนาะ ทุกคนครับผมเจอกันพี่หน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะผม